สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอเพื่อนอีกครั้งนะครับ เพื่อนก็เป็นพ่อค้าพาซาเล้งนะครับ ขายปลาขายเครื่องครัวนะครับ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นไงไม่รู้ขายของไม่ได้ครับ ผมก็ตอบว่าอย่างนี้นะครับ ที่ขายของไม่ได้ตอนนี้นะไม่มีโควิดนะครับ เมื่อโควิดหมด คุณก็ขายของไม่ได้นะครับ เพราะผู้คนไม่อยู่บ้านนะครับ ไปทำงานกันหมดนะครับ ไปสวนไปนาไปไร่ ไปตลาดไปข้าราชการนะครับ เมื่อคุณไม่เจอใครและคุณจะขายได้ยังไงครับนะครับ นี่นะคุณคิดตรงนี้นะครับ ไอศกรีมก็เหมือนกันนะครับ ขายไม่ได้นะครับ ไม่มีเด็กเด็กไปโรงเรียนกันหมดนะครับครับ ช่วงโควิดที่แล้วมานะคุณเก็บเงินได้เยอะนะฮะเพราะว่าคนอยู่บ้านไม่กล้าออกไปไหน คุณไปแบกแกรที่หน้าบ้านเขาก็วิ่งออกมาซื้อครับ แต่ตอนนี้ก็ซื้อมาจากตลาดแล้วครับนะครับ เนี่ยสาเหตุที่ว่าขายไม่ได้ ไปทำงานข้าราชการก็ตอนเย็นกลับซื้อมา